มนุษย์ทุกคนมีความเก่งในตัวค่ะ สวัสดีค่ะ แม่นายเจี๊ยบเสาวนี เก่งยังไง เก่งแบบไหน เก่งทางโลก แต่อย่าลืมว่าสังสารวัฏมันยาว ยาวนานมาก เราจับต้น แม้กระทั่งเราจับต้นชนปลายไม่ได้ว่า ชาตินี้หรือชาติไหน หรือชาติใดๆ แต่เราจะเอาตัวเองออกจากสังสารวัฏอย่างไร ให้เราไม่เป็นทุกข์กับการกลับมาเวียนว่าย อันนี้คือสิ่งที่สำคัญเป็นสาระสำคัญในการดำเนินชีวิตของแม่นายเจี๊ยบ ในปัจจุบันและอนาคตที่แม่นายเจี๊ยบพึงกระทำเนาะ เพราะฉะนั้นในโลกของความเป็นอยู่ในโลกแห่งคุณที่ใช้ชีวิตอะคุณเก่ง หรือรู้ตัวว่าตัวเองเก่ง เก่งในแบบไหน เก่งเพื่อที่จะเอาตัวเองรอดจากความทุกข์ไหม หรือว่าคุณเก่งในด้านที่ในด้านทางโลก อันนี้มันไม่ใช่สาระสำคัญในการใช้ชีวิตของแม่นายเจี๊ยบอีกต่อไปนะ <laughs> แต่การที่แม่นายเจี๊ยบมองอีกมุมหนึ่งคือทำอย่างไรจะออกจากสังสารวัฏนี้ ตอนนี้คุณเก่ง เพราะว่าคุณยังไม่ป่วย ตอนนี้คุณเก่ง คุณยังไม่เจอปัญหาโรครุมเร้า แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งคุณเจอปัญหาโรครุมเร้า คุณจะเอาตัวเองออกจากทุกข์นั้นได้ยังไง อันนี้คือสาระสำคัญของแม่นายเจี๊ยบ ที่แม่นายเจี๊ยบเอามาเล่าในวันนี้ ความเก่งของทุกคนมันมีความเก่งเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่เพียงแค่ว่าเราอย่าไปเหยียบหัวคนอื่น เพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่าคนอื่นมองตัวเองว่าตัวเองเก่ง หรือแม้แต่ตัวเองเก่งอยู่แล้ว เราจะไม่เหยียบหัวคนอื่น เพื่อที่จะทำให้ตัวเองดูดี อันนี้เป็นสาระสำคัญในการใช้ชีวิตของแม่นายเจี๊ยบ ณ ปัจจุบัน อดีตไม่รู้ อนาคตก็ยังไม่รู้ แต่สิ่งที่แม่นายเจี๊ยบจะทำให้ปัจจุบันคือ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับจิตที่บริสุทธิ์และผ่องใส เป็นจิตที่จะทำให้แม่นายเจี๊ยบหลุดจากสังสารวัฏ หลุดจากความทุกข์ ความทุกข์ของร่างกาย หลุดจากความทุกข์แรงบีบคั้นของโลก ที่เขาพยายามเหวี่ยงเราไปซ้ายทีขวาที เราจะทำอย่างไรให้เราอยู่จุดที่มันสมดุล อันนี้เป็นการฝึกของตัวเองและการฝึกของแม่นายเจี๊ยบเอง ทำอย่างไรให้เรามีความสุขกับปัจจุบัน ไม่ติดทุกข์ไม่ติดสุข ขอให้ทุกคนมีความสุข และขอให้ความรักจงคุ้มครองค่ะ สวัสดีค่ะ